สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำของเฮาสุขุมทุกคนนะครับผมตอนนี้ อะไรก่อนครับ ต้องถามเจ้าครับผม <laughs> โอ้โหไม่รอดครับผมไม่รอดนะครับผม เรียบร้อยครับผม <laughs> บ่รอด โอ้ นี่ครับช่วงนี้เฮาก็สินั่ง รอเวลานะครับพี่น้องเย็นๆช่วงแรงๆของเฮาก็สินั่ง อยู่มุมไผมุมมัน พวกนะทั้งทีก็พวกนะครับ เรียบร้อยเบิดแล้วครับผม ทุกแผนก เวทีเครื่องเสียงเฮา น้องๆเฮาก็เก็บของจับเตรียมของเตรียมสิ่งเตรียมของเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับอากาศดีๆมื้อนี้ยายไล่แล้วก็นอนบ่รอดนะครับพี่น้องยายไล่ นี่เพิ่นว่า
เพื่อคุ้มเซิงมาแรง
เพื่อคุมเสื่องโอ้เกิดอะไรขึ้น นี่ บ่รอดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ บ่เป็นหยัง อย่าครับบรรยากาศย่ำแรงแรงเฮานะครับ ตอนนี้ก็ ทุกๆแผนกเนาะ กำลังเตรียมสิ่งเตรียมของ อย่าพี่น้องครับ อากาศปลอดโปร่ง แจ่มใส ลมเย็นๆนะครับใกล้ๆภูเวียงพี่น้องครับพื้นพื้นที่ทั้งนอกรถบัสเฮาบ่เข้ามานะครับผมจอดทั้งนอก ว้านเลี้ยงใส่ลายกันเบิ่งลมเย็นๆพี่น้องครับลมเย็นๆบ่อยๆนะครับพี่น้อง โอเค จุดบริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับผม อยู่ตรงนี้แต่การเลย หลังเวทีเฮามีจุดบริการอาหารและเครื่องดื่มอยู่นี่ ผู้รถฮอดีจอดอยู่ข้างนอกนะครับ พื้นที่มองจอดรถกว้างขวางนะครับผม รับได้เยอะมากๆนะครับคุณ ของ ไทยบ้านเพิ่นก็มีเฮ็ดเตรียมไว้ให้ไว้บริการพี่บริการน้องเฮามาเที่ยวบุญเที่ยวงานมื้อแลง ม่วนซื่นโฮเซลนำกันได้เลยครับเบิ่งโอ้ยลมเย็นๆพี่น้องครับ ว้าว เนี่ย ผู้ใดฝักลาบอีกโอ้อันฝักลาบโอ้ ป้าตอกสมอพุ่นติแล้วนี่
อย่างบ่อยู่อ้าย
มันบ่ปานนั้นมันลมเย็นซื่อๆ
บ่ตกดอกมื้อนี้ ส่ำนี้แหละ
โอ้ยมีบ่มีเฮา มันต้องย่านเนาะครับถ้า
อ้ายฮอดจักโมงนี่ครับ
อ้ายมาฮอดบาง ชั่วโมงหนึงนี่ล่ะ
ไล่ๆกัน
ไล่ๆกันไล่ๆกัน นอนอยู่พุ่นละนอนอยู่บ้านแพงเฮาพุ่นละเมื่อคืนนี่ ไปเมืองวงหนึงเพิ่นเปิดวง
อ๋อผมบ่ได้ไปมื้อคืนนี่ครับ
ไปเมืองวงหนึงเพิ่นเปิดวงแล้ว ประมาณจักเที่ยงคืนตีหนึ่งอ้ายก็กลับมาเลยมามานอนอยู่บ้านแพง
ครับ
กับบ่ายๆเที่ยงเที่ยงก็ตื่นแล้วก็จังมาออกมามาฮอด อันนี้น้องนัทสุรศักดิ์ตัวนี่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี น้องนัทสุรศักดิ์นะครับนี่ เต็นท์เราอยู่นี่นะครับใกล้ๆ เนี่ยครับ ต้นไม้เนาะ ไต่ห่มไม้พอดีเลยนะครับมีต้นคูนโอ้คำคูนตัวนี้ไหม คำคูนนะครับพี่น้องพุ่นร่มเย็นบ่อยๆบางใบไม้ติง สละสลวยพุ่นนะ ตอนนี้พี่น้องเข้าแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็มา ปูสาดจับจ่องมองหาที่นั่งเนาะ น้องๆทีมแดนเซอร์ก็ พักผ่อนตัวพี่น้องเศร้าเมื่อยเศร้ามีแห้งตัว อูดเท่าก็คือกันครับอูดเท่ากับเศร้ามีแห้งคือกันนะครับ เนี่ยอูดเท่า เพิ่นถอดออกไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิมันสิตก อ้าวอีหลาก็นอนเด้อ เดี๋ยวมาเลี้ยง กินยาอิ่มแล้วก็นอนเดี๋ยวมาเลี้ยงจังขึ้นแสดงน้ำกัน เอาไปหยังดอกทำนิดนึง เนี่ย พื้นที่เขาก็เป็นลานปูนข้างหลังนะครับผมส่วนบางส่วน แล้วแล้วฟังทางนี้ เดี๋ยวพอดีสิไปยับรถออกอีกอยู่ดอกพี่น้องครับ ลกผมหมวกให้กันเสื้อ แต่ละแผนก เรียบร้อยไปแล้ว อุปกรณ์เท่ากับจัดเตรียมแต่งไว้เรียบร้อยเป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับพี่น้องครับ อุ่นร่มดีดีพี่น้องเย็น เย็นสบายไวๆนะครับผม พอดีที่วิสาขภาพพี่น้อง ไปเบิ่ง งานไปกลับขึ้นไปทางเก่าคือเก่าล่ะครับพี่น้องหายายไล่คือเก่าล่ะครับ น้องปอมแปมก็อยู่ฟังทางพุ่นตัว แต่ว่า เอ้าผู้ใดนั่งนี่ ไผเกาะ โควิดโอ้ โควิดนั่งนี่โอ้ เขาเจะเฮ็ดดีดีอ้อมดีดี อ้อมคือสิหายใจบ่ออกนั่นล่ะ
ผู้ใดล่ะฮะจะบอก
อ้อมดีครับอ้อมดีแนงว่ะ หายใจทั้งเหงือกว่า อันนี้นาโน่นั่งนี่แล้วครับพี่น้องผู้ใดสิมาหานาโน่ใต้ห่มไม้นี่แหละ
ข้างๆรถตู้
อยู่ข้างๆรถตู้นี่แหละหากินน้ำกันกับยายไล่นี่แหละครับ
นางของผู้จัดการ
น้องของผู้จัดการ มารถพระ คือเก่าคือเดิมเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็มารถเจ้าของ พร้อมเปรียม รายการ
คือมาดูแต่เนาะช่วงนี้เป็นดูดูแต่เนาะ
ไม่ได้ดูดอกค่างวดรถมันบีบบังคับ เพียแล้วแล้วพี่น้อง มาเบิ่ง พื้นที่พอดี เรียบร้อยแล้ว มีแปลวความมีแปลวออกแปลวสอดปัดไปพุ่นได้นะครับบ่ท่านได้ปูเสื้อน้ำมันอยู่ ของน้องปอมแปมปูแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดีจังสิปูเนาะเคลียร์ใบไม้ใบไรออกจังสิปูที่หลังบ่ยากเนาะ ที่ พระเอกหนุ่ม สุดฮอตฮอตฮอตทวีศักดิ์ เดี๋ยวสิยับออกมาอีกหน่อยเอาผ้านี่มาไว้ทางนอก เอาไปมาไว้ทางนอก น้องอันเพิ่นยังบ่ทันได้เก่งนะครับนี่ผ้าเต็นท์สั่งซื้อมาใหม่พี่น้องมันบ่ซ้ำกัน มันเป็นจังไดดอกมันเป็นบ่ลงตัวจังไดดอก เอา อึ๊บ อึ๊บ นี่ มันได้เป็นสีทรงสีย่านๆนี่ สั่งซื้อมาใหม่เอาแบบหนา เอาแบบหนาแต่ว่า ขนาดแบบหนาดินี่ เป็นลอกๆเลยนี่ขนาดแบบหนานี่ ใช่ละถุงเต็นท์เฮาโอ้พุ่นดิ ซื้อซื้อถุงเต็นท์มาใส่ผอมซุปปึ๊บเลยยาม นี่ บักอย่างดีเลย นี่ครับ พี่น้องเฮา ผ้าเต็นท์ถุงเต็นท์ เต็นท์ ของใหม่ เนาะ แล้วก็ ถุงใส่อุปกรณ์ บ่เฮ็ดใหม่บ่ได้พี่น้องครับอันนี้ก็น้องปอมแปมคือเก่าอยู่นำกัน เหมือนเดิมเนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์อันนี้เต้นใหญ่เพิ่น ท้องฟ้าเฮาเนาะ พี่น้องครับโอ้ยหมดแรงมวนซื้อน้ำกัน เรียบร้อยไปแล้ว อากาศเย็น โอ้โห
มาเด้อค่ะก็บ่ไปเล่น
อูดเฮากับพ่ออูดเฮา นั่งเล่นนั่งหยังแล้วเรียบร้อยไปแล้ว หน้าที่ไผหน้าที่มันเสร็จสับเรียบร้อยนั่งรีแลกซ์ตัวพี่น้อง เอาม่วนซื่นโฮเซลกันมาแรง พี่น้องครับ พอดีก็สิพักผ่อน ตามอัธยาศัยคือกัน ไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับยายไล่ให้เรานวดไปหน้าเทียเป็นต่อคิวต่อไปกันแล้วกันเนาะ <laughs> สวัสดีครับผม
ก็คือยังมัน